สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์เราพบกันอีกแล้วนะครับ
นะครับ สวัสดีครับ
เรามาดูกันนะครับในวันที่1ธันวาคมนะครับ ดวงใครจะมีโชคนะครับ เราเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ก่อน นะครับ วันอาทิตย์นะครับ จะมีโชคไหม นะครับ แน่นอนนะครับในเรื่องของวันอาทิตย์นะครับ บอกได้เลยนะครับได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากความฝัน ได้มาจาก สิ่งที่ตามนะครับเลขบ้านเลขรถนะครับ ถือว่า มีโอกาส นะครับเพราะว่า ลักษณะตรงนี้นะครับให้เลข8เลยนะครับ เพราะว่าคนวันอาทิตย์มีโชคลาภนะครับมีโชคกับ ผู้ใหญ่ผู้ชาย นะครับให้ซื้อกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับแล้วจะมีโชคลาภตรงนี้เข้ามานะครับ ถือว่า เกณฑ์นะครับ อาจจะเป็นเรื่องความฝัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นฝันดีนะ แล้วก็ในเรื่องของ การงานนะครับบอกได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ การงานการเงินอะไรตรงนี้นะครับถือว่าดีนะครับมันจะได้มาจากลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็ การไหว้พระสวดมนต์ นะครับ เขาก็ให้ลองขอดู นะครับหรือถ้าไม่มีเลขเล่นนะครับเลขบ้านเลขรถ นะครับให้ตามไป นะครับแล้วจะมีโชคนะครับ ถือว่า เลขนะครับเลข8นะครับจะนำโชคให้กับคนวันอาทิตย์ โอเค ต่อมานะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ โอ้ วันจันทร์นะครับ ถือว่ามีโชคนะ มีโชคจากคนใกล้ตัวมีโชคจากเพศตรงกันข้ามนะครับเพราะว่าดูแล้วลักษณะของการแลกของฝันกันนะครับมันเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าการให้การรับนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อะไรนะค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยก็คือพวงกุญแจนะครับ อาจจะลักษณะของ เลขรถเลขบ้าน นะครับตามไป นะครับเพราะว่าดูแล้วมันมีเกณฑ์นะครับ อาจจะ ถูกเบอร์รถถูกเบอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าลักษณะของ ผู้ใหญ่ หรือเพศตรงกันข้ามเนี่ยให้การสนับสนุนดีแล้วก็เกณฑ์นะครับที่จะถูกหวย นะครับ ให้ซื้อบนดินน่ะให้ซื้อบนดินซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถซื้อได้ทั้งใต้ดินด้วย นะเพราะว่าดูแล้วภาพที่สองอ่ะ มันบ่งบอกถึงลักษณะของบนดินและใต้ดิน นะแล้วก็ มีโชค ถ้าถามผมนะครับเลขตรงนี้ ผมให้เลขหนึ่งนะ เพราะว่าคนวันจันทร์นะครับเลขหนึ่งเข้ามานะ มันจะเป็นลักษณะของการมีโชคการ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ เพราะว่าดูแล้วภาพใบที่หนึ่งนะครับ มันสวยกว่า นะครับแล้วก็มันเด่นกว่านะครับ ก็ให้เป็นใบเลขที่หนึ่งละกัน นะครับของคนวันเกิดวัน จันทร์นะครับ เรามาดูกันนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ใช่คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารมีโชคลาภไหม ถือว่ามีเลยนะ เนี่ยคนวันอังคารน่ะนะครับ ลักษณะของโชคลาภหรืออะไรตรงนี้นะครับมีมาเลยนะ แล้วจะมาจากลักษณะของ การขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านการขอพร เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีโชคนะครับเราก็ได้จากการทำมาหากินอีกนะครับ ถือว่าดี นะครับแล้วมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถือว่าดีนะครับเพราะว่าลักษณะตรงเนี้ยนะครับ ผมก็ให้เลข1อ่ะ นะครับก็เลข1ตรงนี้เลย นะเพราะว่าลักษณะของ เมจิเชียนอ่ะ เป็นไพ่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไพ่หลักเลยนะครับ เป็นไพ่หลักเป็นไพ่ ผู้วิเศษ นะครับแล้วก็ยืนอยู่บนเหรียญน่ะ นะ ก็ถือว่าคนวันอังคารเนี่ยนะครับลักษณะของการมีโชคการมีชัย นะครับแล้วก็ มันมีเกณฑ์นะครับ อาจจะถูกบนถูกล่างนะครับเพราะว่า ขยายนะครับ บน นะครับ แล้วใบสุดท้ายเนี่ยเป็นล่าง นะครับอาจจะถูกบนถูกล่างตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับวันอังคารตรงนี้ให้เป็น1นะ ให้เป็น1ละกัน นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของวันพุธ วันพุธ นะครับ เลขใกล้ตัว เลขใกล้ตัวเลขอายุเลขอะไรตรงนี้นะครับถือว่า มีเกณฑ์นะครับ หรือก็จะเป็นบ้านอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกว่านะครับ ให้ซื้อกับผู้ใหญ่ผู้หญิง นะครับหรือ เจ้าของบ้านนะครับ เขาบอกว่าลักษณะของ ซื้อคนท้วมๆนะครับ แล้วจะมีโชค นะ เพราะว่าลักษณะของการได้10เหรียญน่ะ นะครับของคนวันพุธอะถือว่าได้เยอะเลยนะ เนี่ย มันถือว่าโอเคเลยนะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ มันเหมือนทำนองว่าอาจจะ ลอง เลขที่ตามมานะครับ หรือเลขที่เคยซื้อ นะครับ มันก็เป็นไปได้ นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้า ตรงนี้นะครับให้เลข0ให้เลข0นะ เพราะว่าคนวันพุธนะครับให้เลข0เลยนะ มันจะถูกโฉลกกัน นะ เพราะว่า ลักษณะของ10เหรียญนะครับ มันก็คือ0นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวันพฤหัส วันพฤหัสตรงนี้นะครับ มันจะลักษณะของ เขาเรียกว่าการเสี่ยงเนี่ยมันน้อยหน่อย นะมันน้อยหน่อยมัน 50-50 นะครับ ก็อย่าเล่นเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพอะนะครับในเรื่องของการเดินออกไปทำมาหากิน มีตะวันขึ้น นะครับ แล้วก็ สามเหรียญนะครับมันได้จากฝีมือการทำมาหากินนะครับ แล้วก็ เด็ก ถือไม้เท้านะครับ มันจะเป็นลักษณะของ งาน ตรงนี้มากกว่า นะครับแต่ก็ ถือว่าเล่นได้ นะ ก็ถือว่า ให้เลข3แล้วกัน นะ ให้เลข3ไว้นะครับ ก็ดูกันนะครับเพราะว่าลักษณะของ ออกดอกออกผลเนี่ยมันมีเกณฑ์นะครับ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ การต่อยอด การต่อยอดการอะไรตรงนี้นะครับแต่ อย่าเล่นเยอะนะครับอาจจะไม่ได้มี โชคลาภอะไรก้อนใหญ่อะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็ อาจจะให้ 50-50 แล้วกัน แต่ก็ให้เป็นเลข3นะครับ ก็ลองดูกันนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ละกันทิ้งไว้นะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องของ วันศุกร์ นะครับ เกณฑ์ ในเรื่องของความสุขวันศุกร์นะครับ มันเป็นเรื่องของงานที่จะต้องแก้ไขซะมากกว่า ถ้าถามเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยนะครับ ตามเขาดีกว่า ตามเขาหรือซื้อตามเขาอะไรเงี้ยอาจจะมีโชคได้ นะเพราะว่าดูแล้วครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมบ้านอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าดูแล้ว การงานมานะ เพราะว่าลักษณะของโชคตรงนี้มันไม่เด่น เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันได้ Tower นะครับ มันเป็นลักษณะของ อะไรนะ เหมือนงานที่จะต้องไปแก้ไปไขปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะมีโชคนะครับให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงแล้วกัน นะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนถวายหลอดไฟ นะครับแล้วมันก็จะโอเคนะครับ ถือว่าให้เลข6นะ เนี่ย เลข6เอาละกันนะครับเพราะว่า มันดูแล้ว มันเครียดน้อยหน่อยนะครับตรงนี้ แล้วก็อาจจะมีโชคก็ได้นะครับตรงนี้ก็ขอฝากไว้นะครับว่าวันศุกร์ตรงนี้ เล่นน้อยๆหน่อยเพราะว่ามีวันพฤหัสวันศุกร์นะครับตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของเด่นในเรื่องของการงานซะมากกว่า ส่วนในเรื่องของวันสุดท้ายนะครับวันเสาร์ วันเสาร์นะครับ เป็นลักษณะของ The World นะครับ มีโชคกับเด็ก นะครับมีโชคกับกุมารมีโชคจาก อะไรเงี้ยนะครับที่มันเป็นลักษณะของอายุน้อยกว่า นะหรืออาจจะเป็นลักษณะของเลขคนตาย เลขคนตายเลขฝาโลงอะไรเงี้ยนะครับวันเสาร์อะนะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของดี นะ เพราะว่าดูแล้ว มันจะโอเค นะครับ ใช้ได้ ถือว่านะครับให้เลข2นะให้เลข2กันดูนะครับเพราะว่าดูแล้วเลข2อ่ะ มันจะเป็นลักษณะของ การให้การรับ นะครับ ก็ จบ คลิป นะครับ การเสี่ยงดวงนะครับ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2561 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กับอาจารย์ตั้ม แม่น ทางเราก็สรุปเป็นตัวเลขนะครับ ให้ซื้อกันนะครับมี2มี8มี6มี0มี3มี1นะครับ ก็ จบกันเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็คอยติดตามชมนะครับ ในงวดหน้านะครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ สวัสดีครับ